สวัสดีครับ และนี่คือช่อง Money Game นะครับ กับผมเป็ก punyawe นะครับ รายการที่จะทำให้คุณเข้าไปรู้จักกับโลกของการเงินมากขึ้นครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอ่านตัว COT Report นะครับ จากเว็บที่ชื่อว่า tradingster dot com นะครับ เว็บนี้เป็นเว็บที่เขารวบรวมนะครับ ตัวเขาเรียกอะไร uh, Commitment of Traders นะครับ เนี่ยตรงนี้นะ Commitment of Traders นะครับ หรือว่าตัว COT Report ไว้ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายมากๆนะครับ ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งผมเอาไว้สอนในคลาสของ eToro นะครับ คือจริงๆ แล้วเวลาคุณเทรดต่างประเทศเนี่ย นอกจากชาร์ตที่เราดูกันแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเลยนะ มันคือการดู volume ของรายใหญ่เขานะครับ ว่าเขามีการซื้อไปทางไหนมากกว่ากัน ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวผมขอเปิดชาร์ต Trading View ไปด้วยนะครับนะผมขอเปิด Trading View ไปด้วย โอเค อ่ะผมเปิดทองนะ ผมผมเปิดทองคำนะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าหกเก้า หรือประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ โดยเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ อ่า มันคือภาพอย่างนี้นะ มันคือภาพนี้เอา เอ็ม เอ ซี ดี ออกก่อน เอาแค่ชาร์ตเปล่าอย่างเดียวเลยนะครับ เปิดทิ้งไว้ก่อน ตัว COT Report ใน Trading Stir เนี่ยนะครับเขาจะแบ่งเป็นตัว currencies นะครับ ถ้าคุณเทรด forex คุณสามารถมาดูพวกคู่เงินได้ในนี้นะครับ ถ้าคุณเทรดพวกอะไรอ่ะอ่า commodity soft commodity นะครับ คุณก็มาดูได้พวกนี้เนี่ย มีข้าวโพด มีถั่วเหลืองนะครับ มี wheat มี oat มีอะไรพวกนี้นะ livestock นะครับ live cattle lean hog หมูอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็เป็น metals นะครับ ส่วนใหญ่ที่จะดูกันก็จะเป็นทองนะ แล้วก็มี silver ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกฝั่ง energy ก็จะเป็นพวกพลังงานนะครับ พันธบัตรก็มีให้ดูนะครับ ที่สำคัญมี index ให้ดูด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างอันหนึ่งที่ฮอตมากก็คือคนชอบดูก็คือตัว gold หรือว่าทองคำนั่นเองนะครับ คุณก็กดไปที่ตรงนี้ครับ COT ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะมี ad ขึ้นมาหน่อยนึง ปกติผมก็จะอันนี้รู้เลยว่ากำลังดูสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นะ หาที่เที่ยวไงนะผมปิดไปก่อนแล้วนะ คุณจะได้ดูชัดๆ คราวนี้ส่วนสำคัญนะครับ ส่วนสำคัญนะที่ผมอยากให้รู้ก่อนที่เราจะดูในรายละเอียดว่ามันดูยังไงเนี่ยนะครับ ผมบอกก่อนว่า report ตัวนี้นะครับ จริงๆจะออกทุกวันศุกร์ซึ่งตรงกับวันเสาร์บ้านเรานะ เราเราเช็คทุกๆวันเสาร์ก็ได้นะครับ ซึ่ง Data ที่มันที่มันออกมาในช่วงวันเสาร์เนี่ยมันมันมันจะบอก volume ย้อนหลังไปถึงวันอังคารก่อนหน้า นึกออกไหมครับ อย่างถ้าสมมติวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สมมตินะวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด นะ volume เนี้ยมันมาจากอ่ะศุกร์ที่ สิบหก พฤหัสที่ สิบห้า พุธที่ สิบสี่ ตั้งแต่อังคารที่ สิบสาม ขึ้นไป หนึ่ง อาทิตย์นะครับ หมายถึงว่ามันมันจะไม่ได้อัปเดต real time Data มันจะหายไปประมาณ สาม วันก่อนที่มันจะประกาศ เพราะมันเป็นวันอังคารที่ผ่านมานะครับ แต่แค่นั้นนะผมว่ามันสามารถจะช่วยให้เราแกะรอยได้ละว่า volume ของรายใหญ่เนี่ยเขาทำอะไร อย่างเวลาเราเทรดในตลาดไทยเองเนี่ยนะครับ คือคุณก็จะเห็นนะว่าแบบ เฮ้ย เราก็มี ดูแบบเฮ้ยสถาบันซื้อไหมฝรั่งซื้อไหมซื้อขายอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเราก็memo ไว้ใน Excel ว่าอ๋อถ้าเกิดฝรั่งซื้อเยอะหุ้นน่าจะขึ้น ถ้าสถาบันช่วงนี้แบบมีการ long ที เอฟ อี เอ็กซ์ ด้วยมีการซื้อหุ้นด้วย ราคาหุ้นหรือว่า ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็น่าจะขึ้นแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตแบบหนึ่งแต่เราเอามาประยุกต์ในการใช้ในการเทรดต่างประเทศ ซึ่งสินค้าฮิตๆเลยก็คือตัวทองคำนั่นเองนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยอย่างในภาพเนี้ยอันดับแรกนะครับ มันจะมีplayer อยู่อยู่สี่ สี่เขาเขาเรียกอะไรเดียอ่า play player อยู่ประมาณ ห้า แบบนะครับในในคอลัมน์ทางทางด้านซ้ายนะจะมี producers merchant นะครับ processor user อะไรพวกนี้ แล้วก็มี swap dealers นะครับ swap dealers นะครับ แล้วก็มี manage money นะครับ other reportable non reportable position สำหรับผมนะ อันดับแรกนะครับ เวลาเราดูง่ายๆนะครับ เราตัด producer ทิ้ง เราตัด producer ทิ้งนะนะครับ เราวางสามเหลี่ยมไว้ที่ swap dealers เราวงกลมไว้ที่ manage money เรากากบาทที่ other reportables เรากากบาทที่ non reportable table position แปลว่าอะไรครับ โดยปกติแล้ว โดยปกติแล้ว เราดูแค่สอง player นี้เท่านั้น เราดูแค่สอง player นี้เท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะดู directional จาก manage money เป็นหลัก swap dealer เนี่ยนะครับ มาจากพวกแบงก์พวกอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นพวก swap dealer พวกนี้เนี่ยเหมือนเป็นคนที่รับ orders เป็น market makers เพราะฉะนั้น position ที่เขาเปิด long หรือ short จะไม่บอกทิศทาง อันนี้คือข้อสำคัญนะครับ ในขณะที่ manage money เนี่ย manage money เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกทิศทาง เหมือนจะเป็นการลงทุนของไม่ไม่เชิงเป็นการลงทุนด้วยบางทีเป็นการเก็งกำไรของสถาบันใหญ่ ๆ ด้วยซ้ำรวมไปถึงกลุ่ม hedge fund นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะแสดงในทิศทางซึ่งมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ง่ายถ้าให้ไวดู manage money เป็นหลักว่าเขา bias ทางไหน คราวนี้เขา bias ทางไหนเนี่ยมาดูตรงนี้ครับ อย่างฝั่งนี้เขาบอกว่าเขากำลังเปิด long อยู่ นี่เปิด long นะ นี่เปิด short นะ นี่ spread นะ เวลาดูเช่นเคยครับ ดูแค่ long กับ short ตรง spread กากบาททิ้งไปนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่แค่ long กับ short นะ คราวนี้สมมุติเวลาเราดูฝั่ง long เนี่ยนะครับ เราก็ไปดูซิว่า position ที่เขาถือมาเนี่ยอ่ะอย่าง long เนี่ยเขาถือมาเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน contract นี่คือที่เขาถือมานะครับ ฝั่ง long นะ ส่วนฝั่ง short นะเขาถือมา ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย contract ดูสัดส่วนตรงนี้นะครับ ประมาณนะประมาณ สาม ต่อ หนึ่ง นั่นหมายถึงว่าวันนี้ manage money มองทองเป็นขาขึ้น มองทองเป็นขาขึ้น ซึ่งก็ไม่แปลก เพราะว่าในภาพใหญ่ทองมันก็เป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ bet ตาม directional ที่โผล่ออกมา นึกออกไหมครับ เขาก็ bet ตาม directional ที่โผล่ออกมาเป็นขาขึ้น ประเด็นก็คือเรามาดูต่อครับ ส่วนสำคัญนะ ส่วนสำคัญนะ คุณจะเห็นว่า มีตัวเลขเห็นไหมครับ ลบ ห้าเก้าหกหนึ่ง อันนี้คือการ take profit แสดงว่ามีการปิด position long เกือบ หกพัน contract และมีการเปิด position short สองพันหกร้อย contract ถามว่ามีนัยยะสำคัญไหมด้วยสัดส่วน position ตรงนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คือสมมุติถ้าฝั่งนี้เปลี่ยนจาก ห้าพัน เป็นสัก สี่หมื่น อันเนี้ยผมว่าค่อนข้างน่าสนใจ เพราะมันคือ หนึ่ง ใน สาม มันคือ หนึ่ง ใน สาม ของตัว position ที่เขามีอยู่ทั้งหมดนะครับ ในขณะที่ในขณะที่ฝั่ง short ตัว position ก็ไม่ได้มีเพิ่มมา นึกออกไหมครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าโอเค ในภาพใหญ่นะ manage money ยังคงซื้ออยู่ ยังคงซื้ออยู่และมีการซื้อต่อเนื่องมีการ take profit บ้างเพิ่ม short บ้างอะไรบ้างผมว่าก็ก็เป็นภาพที่เขาก็ต้องมีการเขาเรียกอะไร มีการ hedging อะไรไประหว่างทางนะครับ แต่ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเราเทรดทองเรารู้เลยว่าถ้าอยากไปฝั่งเดียวกับรายใหญ่เขาในจังหวะนี้ถ้าคุณเล่นขาเดียวนะ ย่อซื้ออย่างเดียว คราวนี้นะครับมันก็อยู่ที่มันก็อยู่ที่การเทรดของคุณแล้วว่าในจังหวะที่คุณจะเข้าอ่ะคุณคุณสามารถจะเข้าได้ในได้ในราคาโซนไหน ในราคาแบบไหนนะครับในจังหวะแบบไหนแต่ภาพเนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับใครที่เขาเรียกอะไรยังยังใช้ตัว COT report ไม่เป็นเนี่ยผมแนะนำให้ให้คุณไปใช้ดู ซึ่งซึ่งอย่างนี้ครับ คุณเอามาประกอบ คุณเอามาประกอบกับการใช้ตัว volume profile ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่างหากในการแชร์วิธีการการใช้ตัว volume profile นะครับ ซึ่งบอกว่าแนวที่ volume มันหนาแน่นที่สุดอ่ะมันอยู่ประมาณไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างนะ ผมผมผมยกตัวอย่างนะ ผมใช้ตัว fix range ตรงนี้ผมอยากรู้ว่า volume จากโซน high ตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้เลยนะ volume มันไปออที่ไหนเยอะเนี่ยครับเนี่ยกลางอย่างนี้เลย ปึ้งอ่ะคุณจะเห็นแล้วว่า volume มันไปออเยอะมาก แถวประมาณ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ในขณะที่กรอบการเทรดส่วนใหญ่ของ volume อยู่ที่โซนนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และกรอบ volume ล่างอยู่ที่ประมาณนี้ครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งสี่ แถวๆโซนนี้เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นแล้วว่า อ๋อ วิธีการเทรดช่วงนี้คุณจะได้กรอบละ กรอบบนคือโซนนี้ เจ็ดหนึ่ง ครับ สมมุติถ้าเบรกไปน่าจะไปแรงค่อนข้างสวย แต่ถ้าไม่ผ่านน่าจะกลับลงมา test ตรงนี้ก่อน หรือ worst case scenario อาจจะลงมาได้ถึงประมาณแถวนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นแล้ว แต่คุณจะรู้ว่าณโซน volume ตรงนี้โซน volume profile ตัว point of control ตรงนี้นะครับ ที่ volume หนาแน่นที่สุดเนี่ย แถวโซนเนี้ยสถาบัน hedge fund เขายังเปิด long อยู่นะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วณโซนนี้ครับ จะเป็นจังหวะการซื้อขึ้นไปทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นพอคุณเห็นแล้วว่าเป็นจังหวะการซื้อขึ้นไปทั้งนั้น โอเค เพราะฉะนั้น define game เป็นขาขึ้น เราก็ดูสิครับ ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะ แต่ยังเปิด downside risk อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยสี่สิบห้าสิบ เหรียญตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบ ถ้าคุณไม่รีบ คุณไม่กลัวว่าราคามันจะไปก่อน อยากจะซื้อสะสม อาจจะรอมาแถวแถวโซนนี้ก่อน แปลว่าเรากำลังซื้อให้ใกล้กับกลุ่มของพวก manage money หรือสถาบันมากที่สุด คือถ้าเกิดมันจะลงมันผมผมเชื่อว่าเราจะเห็นสัญญาณการปิด long position แล้วเปิด short position มากขึ้นจากกลุ่ม manage money นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดคุณเจอชาร์ตถ้ามันดันทะลึ่งหลุดลงมา มีการ retrace ขึ้นมาตรงนี้ไม่ผ่านแล้วกลับลงไปใหม่ จังหวะที่กลับลงไปใหม่เนี่ยครับ ถ้าชาร์ตมันกลับเป็นขาลงนะ ถ้าสมมุติมันกลับเป็นขาลงนะ แล้วคุณเห็นว่า manage money มีการสมมุติเปิด position short เป็นแสนห้าแล้วมี long อยู่แค่ ห้าหมื่น สลับกันแบบนี้ อย่างเงี้ยน่าสนใจที่คุณจะ follow trend ไป แล้วมีโอกาสที่ทองอาจจะ reversal เป็นขาลงก็ได้นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นในมุมเนี้ยเรากำลัง confirm จากราคาและ volume ไปพร้อมๆกันนะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับลองมาใช้ดูตัว COT report นะครับ เอามาประกอบการ run trend ภาพใหญ่ๆ เราจะได้ไม่ตกรถนะครับ เราจะได้เทรดได้โดยไม่กลัว แล้วรู้ว่าสถาบันเนี่ยเขาไปฝั่งเดียวกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คนที่กำลังเทรดพวกสินค้า futures หรือพวก forex อะไรก็ตามคุณลองไปไล่ดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยพวกยูโรเนี่ยครับอ่านดูด้วยกันเลยนะครับ ตัวยูโรเนี่ยเห็นเลยว่าอ่ะแต่ฝั่งนี้จะต่างกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวก asset manager asset manager ฝั่ง long นะครับ สี่แสน contract ฝั่ง short เนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน contract โหนี่สัดส่วนประมาณเท่าไหร่อ่ะ หลายเท่าตัวเลยนะครับ แล้วคุณก็ไปดูชาร์ตของพวกตัว Euro ตัว อี ยู นะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อ่าเนี่ย อย่างนี้นะ เนี่ยครับ มันก็มาตามเทรนขาขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเทรดขาขึ้นอยู่เทรดขาเดียวเนี่ย ก็แปลว่าเรายังอยู่ฝั่งเดียวกับ asset manager หรือสถาบันแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีประโยชน์กับหลายๆคนครับ
แล้วถ้าคุณสนใจหนังสือ เทรดเดอร์สายแข็งนะครับ เป็นหนังสือที่รวบรวมประสบการณ์การเทรดของผมมาตลอดทั้ง สิบ ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่กำไรหรือไม้ที่ขาดทุนนะครับ ผมจะยก case study ไว้ประกอบในทุกบทนะ จะให้คุณเห็นว่าเวลาผมได้ผมได้ยังไง และเวลาผมโดนผมโดนยังไง แล้วผมมีการแก้เกมยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่สนใจสามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ที่ Line Official at punyawe ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ